หลายคนนะคะที่อยากมาทำออนไลน์เนาะแต่ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะควรจะทำไปแนวไหนนะคะ อย่างเช่นบางคนนะคะก็ออกมาสอนเนาะบางคนก็ทำเป็น vlog นะคะ บางคนก็ออกมาไลฟ์สดขายของเลยแบบ hardcore เลยนะคะ เอ๊ะแบบไหนนะที่เราสามารถที่จะหารายได้ได้จริงๆนะคะ หารายได้ได้แบบยั่งยืนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูปุ๋ยก็จะมาบอก สาม สิ่งค่ะ ที่เราควรจะรู้นะคะว่าการสร้างตัวตนนะมันควรทำยังไง เราถึงจะหาตังค์ได้จริงๆค่ะ สมมุตินะคะ ถ้าเราอยากจะเปิดเพจแล้วก็สร้างรายได้ให้เราถูกไหมคะ เราก็นึกถึงสินค้าก่อน โอเค สมมุตินะคะ คุณจะขายเสื้อผ้าใช่ไหม คุณก็ไปซื้อของมาจากประตูน้ำถูกปะ แล้วเอามาขายในเพจหรือว่าไลฟ์สดขาย อ่า ตอนแรกนะคะอาจจะขายดี แต่พอนานๆไปเนี่ย โอเค คนเข้ามาทำในออนไลน์เยอะขึ้น เดี๋ยวนี้นะคะ เปิดเพจกันเยอะแยะมากมายแล้วอะไร คนทำแบบเราอ่ะก็มีเยอะแยะ แล้วเขาอ่ะก็สามารถที่จะเช็คราคาได้เห็นไหม ถ้าสินค้ามันซ้ำกันอ่ะ เขาก็เลือกร้านไหนที่ขายถูกที่สุดถูกปะ เขาก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมาซื้อร้านเราตลอดไป อ่า ถ้าสมมติว่าจะต่อสู้กันด้วยราคาใช่ไหมคะ เราก็จะแพ้พวกร้านใหญ่ๆที่เขาแบบสั่งมาล็อตใหญ่ๆอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นยี่ปัวไปซื้อมาใช่ไหม เราก็โดนบวกอยู่ดี ไม่รู้กี่เท่าอ่ะกว่าจะมาถึงเรานะคะ ราคาเราอ่ะก็จะไม่ได้ มันก็จะสูงกว่าชาวบ้านใช่ไหม ก็จะทำให้เราอ่ะขายยากขึ้นนะ ทางรอดก็คือนะคะ คุณจะต้องทำแบรนด์บุคคลค่ะ หรือ personal brand นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Hello Kitty ใช่ไหมคะ แบรนด์นี้ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าคุณเอา Hello Kitty แปะลงไปในสินค้าอย่างเงี้ย คุณขายได้ทันทีเลย เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นงานพรีเมียมไงคะ วิธีที่ดีที่สุดนะคะของการทำแบรนด์บุคคลก็คือการออกหน้ากล้องนั่นเองนะคะ สมัยก่อนอะเราจะมีนามบัตรใช่ไหมคะ เพื่อแนะนำตัวเองเนาะ แต่สมัยนี้นะคะในโลกออนไลน์ เราใช้หน้าตัวเองเนี่ยแหละค่ะแทนนามบัตรเนาะ ดังนั้นนะคะ มันเป็นยุคที่เราจะต้องออกมาเผยตัวตนแล้วค่ะ มีอยู่สามสิ่งด้วยกันนะคะ ที่เราควรจะรู้ก่อนที่เราจะออกมาทำแบรนด์บุคคลนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เราต้องออกมาขายตัวเองนะคะ ด้วยวิธีการอะไรก็ได้อ่าอย่างเช่นนะคะ ออกมาให้ความรู้ออกมาให้คุณค่ากับคนใช่ไหมคะอ่าให้เขาคุ้นหน้าเราให้เขารู้จักเรานะคะ อย่างเช่น อย่างครูปุ๋ยก็ออกมาสอนกราฟิกใช่ไหมคะ ออกมาสอนทำคอนเทนต์ถูกไหมเราอาจจะสอนอ่าทำอาหารก็ได้ถ้าเราทำเก่งนะคะ หรือทำขนมหรือว่าสอนออกกำลังกายนะคะอ่าหรือสอนแต่งหน้าอะไรก็ได้ค่ะ ที่เรามีความรู้อยู่แล้วที่เราชอบหรือที่เราถนัดนะคะ ข้อสองค่ะ แชร์ออกไปสมมุติว่าคุณชอบทำขนมใช่ไหม คุณก็แชร์ไปที่กลุ่มขนมนะคะ หรือว่ากลุ่มอาหาร Delivery อะไรอย่างนี้นะคะ ค่อยๆแชร์ไปทุกวันนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เราจะต้องแชร์ไปหน้าเฟซหลักของเราด้วยค่ะ เพราะว่าเขาจะได้รู้นะคะ เพื่อนๆในเฟซเราอะเขาจะได้รู้ว่าเราคือใคร แล้วก็ทำอะไรอยู่ ข้อสามค่ะ เราเอาความรู้นะคะ มาเปลี่ยนเป็นสินค้าค่ะ เราจะรู้ได้ไงคะว่าเราจะขายอะไรอ่าเราก็อาจจะดูจาก คนในเพจหรือเพื่อนเราอ่ะเขาชอบมาถามอะไรเรานะคะ อย่างเช่นครูปุ๋ยใช่ไหม เขาก็จะชอบมาถาม เออทำปกเพจยังไงอ่าขนาดเท่าไหร่ หรือว่ารับตัดคลิปไหม รับทำปกคอร์สไหมอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยปุ๋ยก็สามารถที่จะเอาสิ่งพวกนี้นะคะ ปัญหาของเขานะคะ มาสร้างเป็นสินค้า หรือว่าทำเป็นคอร์สออนไลน์ หรือว่าแพ็กเกจนู่นนั่นนี่ได้เลยนะคะ แบรนด์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะคะ ก็คือการทำ personal brand นี่ค่ะ คือการที่เราออกมาสอนคนนะคะ ให้คุณค่าคนเนาะเขาชอบเรา เขาเชื่อเรา เขาซื้อทุกอย่างที่เราขายนะคะ พอถึงตอนนั้นแล้วนะคะ จะขายอะไรก็ขายได้ค่ะใครนะคะที่อยากเริ่มต้นทำออนไลน์เนาะสิ่งที่คุณจินตนาการอยู่ในหัวนะคะ สิ่งที่คุณอยากทำแล้วคุณไม่กล้านะคะ ลองมาทำค่ะมันไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเนาะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำออนไลน์อยู่ หรือคนที่อยากจะเริ่มต้นเข้ามาทำออนไลน์ อยากจะหาทางออกให้กับชีวิตนะคะ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกด Like กดแชร์ให้ครูปุ๋ยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย